สวัสดีครับ
ฮะ
คืนนี้อาบน้ำไหม
ไม่อาบ
ไปถ้ำไปถ้ำคนด้วยมาอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม
ไม่อาบค่ะ
คนนี้ไม่อาบไม่อาบคนนี้ไม่อาบครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม G Free Fire พิษวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ดอยสกาดนะครับผม
หาได้กินเดี๋ยวปะ
ป่ะโอเคโอเคป้าเดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราอยู่บนดอยโคตรจะสูงเลยเว้ย
ที่นี่ที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่สกาดคอฟฟี่
โอเค
เอสเปรสโซ่คาโบนาร่าครับ
อ๋อดูวิวเขา
แล้ววันนี้ได้กินอะไร
<laughs>
เล่นมุกเองตบเองนะ
อันนี้เรามาหาอะไร
มาหากาแฟกินค่ะ
อย่างสูงอ่ะอย่างสูงอย่างสวยอย่างเสียวเลย เราไปกินข้าวกันดีกว่าวัยรุ่น จะหักไหมอ่ะ
ไม่หัก
ใช่หรอ
ฮะ
ที่เหี่ยวเลยจริง
กาแฟสด เนี่ยเราไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้ว มีแล้ว สั่งนี้สั่งนี้เราปลาเจ มันก็มีกาแฟไหม แล้ว คนลุกไปแล้ว
ตอนนี้รอรอนมสด รอเครื่องดื่มมา
คิวนานมาก
รายการ
สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดอยภูคานะครับผม
นาย หัวหน้ายาเน่
<laughs> อยู่ที่ลานดูดาวที่ดอยภูคานะฮะ ก็ต้องบอกว่าเรามากางเต็นท์กัน วันที่สองจุดที่สองกันแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเต็นท์กันนะครับผม อันนี้คือร้าน coffee ฮะ ก็ดีเหมือนกัน เช้าตื่นมาจะได้มีอะไรกิน นี่คือเต็นท์ที่เราจะนอนในคืนนี้นะครับทุกคน
Okay.
<laughs> นะกางเสร็จเรียบร้อย
สวยงาม
ไม่ได้แบบว่า เน้นสวยงามอะไรนะฮะ แค่หลบพายุก็พอแล้ว ไม่เป็นแบบว่าคลิปก่อนอะเท่านั้นอะ
คลิปนี้ปักหมุดไหมคะ
ปักหมุดแล้วหนึ่งอัน
อ๋อ ปักหมุดกี่อันนะ
<laughs> อันเดียว
อ๋ออันเดียว
อันเดียวก็เกินพอละ คือ แค่นี้ก็กันได้แล้วพายุอะนะครับผมแค่อันเดียว
Okay.
เอาความจริงป่ะล่ะ ก็คือขี้เกียจนะครับ เวลาเก็บ เต็นท์ข้างคือเต็นท์หญิงอ้วนนะฮะ แล้วก็ ถัดมา ถัดมาจะเป็นเต็นท์ของผม แล้วก็เต็นท์ของเฮนุนี่
Okay.
เฮนุแหละเขาใส่เต็มเหลือเกินนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเต็นท์ของพี่ข้าวนะฮะ
นะฮะ
ใครอยู่ข้างในอะ แล้วถัดไปนะครับผมจะเป็นของ
ของนินโจ
โจนะฮะ โอเค
Okay.
เดี๋ยววันนี้เรามีแผนที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยนะครับผม ไปปะ ไอ้หนอง
ไป
เอา เอ้า
ใครมาแอบหลับอยู่เนี่ย
เมียเฮียนุนี่เองไม่ใช่ใครครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปที่เอ่อจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกกันนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันเลย
ที่ไหน
ที่วัดเสมียน เจอกัน
วัดเสมียน you know
อยู่นู่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ดอยภูผ
ดอย
ภูคานะคะ
า
เป็นลานดูดาวนะคะทุกคนค่ะ เป็นอุทยานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เมื่อกี้พระอาทิตย์ตกนะคะ เราถ่ายกันมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลากำลังจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศกี่องศาคะ น่าจะประมาณ ประมาณลบแปดองศา pajo พูดหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้ pajo พูดหน่อย
เออ
เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะก็ดูดูหน่อยเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่ฮะ
โอ้
กี่องศาคะ
สิบหกสิบหก
ก็นะครับผมนะตอนนี้เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมไป
อุ้ยสวยมาก
นี่ไงพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดลานชมดาวนะครับผมภูผา
ระวังตกนะ
ภูอะไรวะ
ภูคา
ภูคา ต้องบอกว่าที่นี่มีไฟแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่จะมาที่นี่นะครับผมต้องเอาเต็นท์มาเองเท่านั้นนะฮะหรือไม่ก็อาจจะมานอนกับใครก็ได้ที่นี่ครับบอกเขานอน
อ๋ออ๋ออ๋อ
มานอนกับใครก็ได้ที่นี่
นะครับผม
นะครับผม
ต้องบอกว่าน้ำบางทีอาจจะไม่ไหลด้วยนะฮะอาจจะต้องพกน้ำมาเอง หรือว่าแก้ปัญหาง่ายๆด้วยการเอ่อพารถน้ำมาด้วยนะครับ คือแบบเช่ารถน้ำจากข้างล่างเขาขึ้นมาบนเขาเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้เรามีน้ำใช้ตลอด ความคิด very good
อืม very good
เป็นไงดูพระอาทิตย์กันดีกว่าทุกคน
เออพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่น้องสวัสดีพี่น้องพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับ อะไรเนี่ยไม่พูดสักทีล่ะ
พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเราเราสิพาไปเบิ้ง ไปเบิ้ง
เบิ้งใครอ่ะ
คนเบิ้งเบิ้งเบิ้งรอบๆสถานที่แน่คนคนกินข้าวแน่
โอ้
กินข้าวคนดิน
เบิ้งเบิ้งคนกินเขาเหรอ
เย่เออใช่ใช่พี่น้องแม่นแม่น
อ๋อ โอเคโอเคครับเบิ้ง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 
แม่นพี่น้องไปพี่น้องพี่น้อง
ไปไปพี่น้องไปไปไปพี่น้อง
กำลังกำลังกำลังซัมซัมบลาฮัมเลยพี่น้อง
ใช่ใช่สระหัมคืออะไรอ่ะ
ไปพี่น้อง
อาบน้ำมา
มันไม่น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลทำไงอ่ะ
น้ำไม่ไล่เนาะโอเค
อย่างวันถามว่าอาบอาบน้ำบ่พี่น้องบ่บ่บ่อาบบ่อาบ
อะไรเนี่ยหาเพื่อนเหรอ
ไปพี่น้องบ่
ไม่ได้ไม่ไม่ใช้ไม่อาบน้ำไม่ไหล
นั่นไม่นั่นไม่เลย
ผมอยากอาบแทบตายแต่น้ำไม่ไหลอ่ะ
ไปพี่น้อง
ไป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 
เออไปเบิ่งพี่น้องไป
ไปดูดูกินข้าวนี่นี่นี่
นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ไฟเทคไฟเทคครับไฟเทคมันคือไฟเทคครับ
พี่น้องพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งใครใครอ่ะใคร
เบิ่งเลย เบิ่งเลยพี่น้อง
นี่คนนี้ใครอ่ะ
เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ใครอ่ะใครมาพูดดิ
chichi พี่น้องจีพี่หน้าพี่น้อง
อ๋อที่ที่เจแนลอ่ะ
พี่หน้าพี่น้อง เออเราไปที่ละคนพี่น้อง เอ้
นี่เอ้ย
ย
ใครใครวะ
เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ยไอ้เบิ้มพี่น้อง
เห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยเบิ้มเบิ้มเบิ้มน้องเบิ้มน้องเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
สุดสุดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยตรงนี้ถือวงนึงพี่น้องไปตรงวงนู้น้เปล่าไปตรงนู้นป่ะนู้น
โอ ย เอาไปดูเดี๋ยวไปดูครับ
ไปดูครับจุดพอขั้วพี่น้อง
นะครับตอนนี้อยู่รายการอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
รายการอะไร
รายการอะไร
อะไรกัน
จังแมงไป
ก็ก็ก็คิดพี่น้อง
เออ
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
เอากินเอากิน เดินไปถั่วแล้วกันอุ้ย
โอ้ย มาเลยล่ะพี่น้อง
นี่นี่เขาย่างอะไรเขาย่างอะไรอ่ะ
อุ้ย
อร่อยเลยพี่น้อง
ไม่เจ็บอะไรน้อง
เอออะไรอ่ะ
ไม่เจ็บอะไรพี่น้อง
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือหมูพี่น้อง
มูหรือมึก
บ่แม่น
เขาเลยมันคือมึกครับ
บ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง
โคตรดีเลยอะ
โอ้พี่น้อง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 แซ่บบ่
นั่นนี่ มันคืออะไรมันคืออะไร
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่พี่น้อง
คืออะไรครับ
ครับ
คืออะไร
เออปลาหมึกครับปลาหมึก
มันคืออะไรครับ
ปลาหมึกครับหมึกหมึกหมึก
ปลาหมึกอ่ะ หมึกอะไรอ่ะ
หมึกดองหมึกดอง
ดองอะไรอ่ะ
ดองดองดองน้ำ
น้ำน้ำอะไรอ่ะ
มันคนอีสานมันคนใต้วะ
ไปไหนเหรอ
ไปไหนไปไหนต่อพี่น้อง
เอ่อ
ไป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 สำรวจในเต็นท์แต่ละเต็นท์มาพี่น้อง
อ๋อได้ได้ได้
เออทุกเต็นท์เลย
นี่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 เริ่มจากนี่เลย
เอาเต็นท์นี้เลยครับพี่น้อง
นี่คือรายการ ยังไม่ได้คิด
เอาครับพี่น้องคืนนี้อาบน้ำไหมพี่น้อง
คืนนี้อาบน้ำไหม
ถ้าใจสะอาดนะไม่จำเป็นต้องอาบ
เฮ้ย
โอ้ตอบ
ใจสะอาด
ตอบปันนี้จะได้ว่าอาบบ่อาบพี่น้อง
อาบแล้ว
อาบแล้วโอเค
ใจโอเคครับพัน
อาบต่อไปต่อไปต่อไปต่อพี่น้อง คนนี้นะพี่น้องคนนี้คนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาฮะ
คือคืนนี้ยังเหน็บหนาวครับ อาบน้ำไหม
อ่าคนสะอาดสะอาดอย่างเราเนี้ยฮะไม่อาบค่ะ
คนนี้ไม่อาบไม่อาบคนนี้ไม่อาบครับ
ไม่อาบค่ะ
จำจำไม่ชัดเจนครับไม่อาบแนวแน่แนวแน่
ตกกระบอกครับตกกระบอก
สกปรกครับ
โอเคครับคนนี้ตกกระบอกครับ
โอเคครับโอเคครับนี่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 
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับคนนี้ครับคนนี้
กำลังหิ้วเลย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 สวัสดีครับ
กำลังเงยกำลังเงยครับกำลังเงย สวัสดีครับพี่ครับ
ฮะคืนนี้อาบน้ำไหม
สวัสดีครับ
ไม่เอา
ไม่ครับ
สองสองวันไปเลย
เมื่อวานก็ไม่ได้อาบ โอ้เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมาเบิ้ลมาไปทำไปทำคนช่วยมา
โอ้โห ตา คนด้วยไปคนด้วยไปคนด้วยไปคนด้วย
คนช่วยประจำประจำทิพย์ครับ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนสวัสดีครับคนด้วยครับ
ปวดแล้วมันมาปวดแล้วละ
ผมอยากจะถามคำถามหนึ่งครับ
คำคำตั้งครับคำตั้ง
ถามอะไรอ่ะ
จะถามคำถามหนึ่งตอบความจริงนะ
ครับครับจริงครับ
อาบน้ำไหม
วันนี้เราไม่อาบครับ วันนี้เราได้รู้เลยครับว่าคนด้วยครับตกหัวกัน
เออไม่ต้องคุยพี่
เอาครับเอาครับขอบคุณครับเฮ้ย pajo เสิร์ฟน้ำป่ะ
โอ้ทุกคน
เด็กดิ้งใช่เลย pajo เป็นเด็กดิ้งอะวันนี้
แม่ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขามาตรวจ อาบน้ำไม่ถามแปลกๆจะเจ็ดองศา
อาบน้ำไม่
เขาบอกว่าคืนนี้เจ็ดแน่นอน
พิธีกรกับตากล้องได้อาบน้ำไหมเนี่ย
ตอนนี้สิบสี่สิบสามแล้ว
ไม่ไม่อาบอยู่เลยครับ ไม่ต้องทำ
น่าจะสิบ
สรุปกับสรุปกับพี่น้องคืนนี้แล้วนะครับ
เจ็ด
ไม้อาบน้ำกัน
มันบ่บ่มีใครคนใดอาบน้ำครับ
แล้วแล้วแล้วอาบอาบน้ำไหม
ไม่อาบครับพี่น้อง
อ่าเหมือนกันปะ
โอเคครับพี่น้อง
รูปแล้วไม่อาบน้ำ เขาบอกว่าจะลบถึงสิบเจ็ดองศาเอ้ยลบถึงเจ็ดองศาเลยครับ
เจลง
เจ็ดถึงเก้า
เจลงซะครับพี่น้อง
เจ็ดถึงเอา
ตำรวจเต้นไหมพี่น้อง
ฮะ
ตำรวจตำรวจเต้นไหม
งงงงแล้วงงแล้ว
น้องแล้วพ่อพ่อกับพ่อก่อนครับพี่น้องครับ
โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับ
ครับผมไปกันครับพี่น้องครับ
แป๊บแป๊บพี่น้องครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
เอออาบน้ำไหม
อ่ะอ่ะ
อาบน้ำไหมครับพี่น้อง
อืมเดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ
โอ้คิดดูก่อนโอ้ไม่จะเจ๊ไม่จะเจ๊นะครับไม่อาบนี่นะครับ
กูว่าไม่อาบอ่ะมึงเชื่อกูดิ คิดดูก่อนนี่คือไม่อาบ
ไปครับพี่น้องไปครับ
ก็วันนี้สรุปว่าก็ส่วนใหญ่ไม่อาบน้ำ
ครับไม่มีคนอาบน้ำเลยครับพี่น้องโอเคไม่ไหวครับพี่น้อง
ได้ครับ <laughs> เราก็ไม่อาบไป
ไม่อาบไปครับนอนนอนครับพี่น้องไปครับพี่น้อง
นอนดีกว่า เบิกฟ้า โคตรจะหนาวครับผม หนาวไม่เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่าลมแรงมากๆในจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม นี่คือเหตุการณ์ที่คิด เฮียว่าไง เป็นไงบ้าง นี่คือแบบว่าเราเราที่แรกเรามา เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่ใช่เหรอ แล้ว
ถือว่า
อ๋อหิวเหรอ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าต้องการความร้อนนะ
มาม่าใครสั่งครับ ผมไม่สั่งนะ
อ่ะเดี๋ยวต่อยเลย
น้ำไม่เดือดเหรอ นี่คือกะไม่ให้ลมเข้าไปเลยไง
แน่นอน
โอ้โห การเอ่อ survival ดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เขาก็มีของขายด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรกินบ้างนะครับผม ปลาเอฟ ว้าว ดูสายตาที่มองผมซิ อันนี้อะไรวะเนี่ย
จะเป็นงาขี้ม่อน
นี่คืออะไรอ่านปลาเหรอ
งาขี้ม่อนบำรุง
อ๋อเป็นงาเหรอ
งาขี้ม่อน
เห็นไหม
ก็ได้นะคะ งาของ
อ๋ออันอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้เปลือก
ข้าวเหนียวปิ้ง
ค่ะอันละสิบบาทนะคะ
อ๋อ เอาอันหนึ่งครับ แล้วก็เอาเป็นไข่ลูกหนึ่งมาม่าน้ำร้อนไหมครับ
ไข่สามใบยี่สิบห้าเอาไปดิคะ
ครับ เอาใบหนึ่งครับ
ใบเดียวก็สิบบาท
สองใบสิบห้า
ยี่สิบห้า สามใบยี่สิบห้าหนึ่งใบสิบบาท
Okay.
สามใบยี่สิบห้า หนึ่งใบสิบบาทลดห้าบาท เอาใบเดียวพอละแน่นอนปะ เอาสามใบครับ
Okay.
อะไรนะนี่คืออะไร
มือลอง
โอ้โห กูยังชอบเลยนึกว่าจะซื้ออะไร เอามือลอง
มันล้าวมันล้าว
เอาไหม
หนาวมาก
มาทุกคน เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับผม เอสเปโตสโบนาอิสเวนบรรยากาศโคตรหนาว in the full in the fire in the in the เย็น in the fire hell